เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาคุยกับ AI เนี่ย มันเหมือนสั่งงานได้ทีละอย่าง สั่งอันนี้เสร็จก็ต้องมาสั่งอันใหม่ต่อ วันนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าโลกเรากำลังจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากแค่การคุยกับ AI ไปสู่การสร้างแอปขึ้นมาใช้เองจริง ๆ ด้วยมือเราเลย เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ ใช่ไหมครับ คือพอเราจะสั่งงานอะไรที่มันซับซ้อน มีหลายขั้นตอนหน่อย ยัดทุกอย่างลงไปใน prompt เดียว ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้มันเละเทะไปหมดเลยไม่ได้อย่างที่คิด ซึ่งไอ้เจ้าปัญหานี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องมือใหม่ที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากๆที่เราจะมาดูกันวันนี้ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบง่ายที่สุดเลยนะ ผมอยากจะให้ลองนึกภาพตามกันดู มันคือการเปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งนี้ครับ เครื่องยนต์กับโรงงานครับผม ใช่เลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองจินตนาการแบบนี้นะครับ Gemini เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ AI ที่แบบพลังสูงมากๆ เป็นแหล่งพลังงานเลย แล้ว Opal คืออะไร Opal ก็คือโรงงาน หรือถ้าจะให้เห็นภาพกว่านั้นก็คือผู้กำกับที่คอยสั่งการเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้อีกทีหนึ่งให้มันสร้างของออกมาเป็นชิ้นเป็นอันครับ ถ้าจะเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ Gemini เนี่ยมันก็คือขุมพลังหลักจริง ๆ ครับ เป็นเหมือนสมองกลอัจฉริยะที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลย คิด วิเคราะห์ สร้างสรรค์คอนเทนต์ พลังทั้งหมดของ AI ที่เราทึ่งๆกันเนี่ย ก็มาจากเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นี่แหละครับ และต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า Opal เนี่ยไม่ได้มาแทนที่ Gemini นะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันเข้ามาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้จัดการโรงงาน หรือวาทยกรที่คอยควบคุมวงออเคสตรามากกว่า คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้สั่งการเจ้าเครื่องยนต์ Gemini นี่แหละ ให้ทำงานร่วมกับเครื่องมืออื่น ๆ ได้แบบเป๊ะๆไม่มีสะดุดเลยครับ พอเราเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่ามีทั้งเครื่องยนต์และโรงงาน ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า ไอเดียเนี้ยมันเปลี่ยนวิธีการที่เราใช้ AI ไปแบบคนละเรื่องเลยยังไง จากที่เมื่อก่อนเราแค่คุยกับมัน ตอนนี้เรากำลังจะสร้างด้วยมันแล้วครับ ในตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูฝั่ง Gemini นะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือการคุยกันแบบถามมาตอบไป บทบาทของเราก็เลยเป็นแค่ผู้สนทนาหรือผู้บริโภค ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคำตอบในหน้าต่างแชทจบ แต่พอเราสลับมาใช้ Opal ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ บทบาทของเราไม่ใช่แค่คนคุยแล้ว และไอ้การเปลี่ยนบทบาทนี่แหละครับ คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ คือเรากำลังจะก้าวกระโดดจากแค่การเป็นผู้ใช้ ไปสู่การเป็นผู้สร้างเต็มตัวแล้วครับ ถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้นอีกนะครับ ตอนใช้ Gemini เนี่ยเราคือผู้บริโภค คือเราคุยกับ AI เพื่อเอาคำตอบ แต่พอมาใช้ Opal เรากลายเป็นผู้สร้างครับ เราไม่ได้คุยกับมันแล้ว แต่เราสั่งให้มันสร้างเครื่องมือขึ้นมาให้เราเลย โอ้โห นี่มันคือการยกระดับพลังในมือของผู้ใช้งานไปอีกขั้นแบบสุดๆ เลยครับ คือวิธีการทำงานมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่เราต้องคิด prompt ยาวๆ ซับซ้อน พยายามยัดทุกอย่างลงไปในประโยคเดียว ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เราเปลี่ยนมาเป็นการออกแบบขั้นตอนการทำงานทั้งหมดให้เห็นเป็นภาพเลย เหมือนต่อจิ๊กซอว์เลยครับทำให้เราควบคุมทุกอย่างได้เป๊ะขึ้นเยอะมากๆ แล้วคำถามคือเจ้า Opal เนี่ยมันแก้ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดได้ยังไง ไอ้เรื่องงานซับซ้อนที่ทำเอาเราหัวเสียกับแชทบอทเนี่ย เรามาเจาะลึกกันเลยครับ ว่ามันทำงานยังไง นี่คือเวทมนต์ของมันเลยครับ มันเริ่มจากปัญหาคลาสสิกเลย คือ prompt ขนาดยักษ์ที่เราพิมพ์เข้าไปแล้วมันก็ เจ๊ง ใช่ไหมครับ Opal จะเข้ามาจัดการปัญหานี้ด้วยการแยกส่วนครับ มันจะหั่นไอ้ prompt ยักษ์นั่นออกเป็นคำสั่งย่อยๆ เล็ก ๆ ที่เรียกว่า nodes คิดซะว่าเป็นกล่องคำสั่งเล็ก ๆ ก็ได้ จากนั้นมันก็จะให้เราเอา node พวกนี้มาเชื่อมต่อกันเป็นสายธารการทำงาน และผลลัพธ์สุดท้ายที่ออกมา ก็คือมินิแอปที่เชื่อถือได้ทำงานเป๊ะทุกครั้งที่เรากด run เลยครับ ใช่เลยครับ หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือเทคนิคที่เรียกว่าการเชื่อมโยง prompts หรือ chaining prompts นี่แหละครับ พูดง่ายๆก็คือ ผลลัพธ์จากกล่องคำสั่งที่ 1 จะถูกส่งไปเป็นข้อมูลเริ่มต้นให้กับกล่องคำสั่งที่ 2 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ ซึ่งไอ้ระบบแบบนี้แหละครับที่ทำให้ Opal จัดการงานที่ซับซ้อนได้ดีกว่าการยัดทุกอย่างลงไปใน prompts เดียวของ Gemini แบบเทียบกันไม่ติดเลย ทีนี้พอใครๆ ก็สามารถสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อนแบบนี้ได้ง่าย ๆ เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของ Technology แล้วล่ะครับ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นมาก เรามาดูภาพใหญ่กันครับว่านี่มันคือการทำให้ AI เป็นประชาธิปไตยจริง ๆ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เบื้องหลังเครื่องมือแบบ Opal เนี่ยนะครับ ก็คือการทลายกำแพง กำแพงที่เคยบอกว่า เฉพาะโปรแกรมเมอร์เท่านั้นที่จะสร้างแอป AI ได้ ไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร ก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง แล้วใครแต่ที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ โอ้โห มันกว้างมากๆครับ ไม่ใช่แค่คนใช้แชทบอททั่วไปแล้ว แต่มันคือกลุ่มคนที่เป็นนักสร้างสรรค์ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นนักการตลาด คือใครก็ตามที่มีไอเดีย ก็สามารถสร้างเครื่องมืออัตโนมัติที่ทรงพลังขึ้นมาได้เอง ถึงแม้ว่าจะเขียนโค้ดไม่เป็นเลยแม้แต่บรรทัดเดียวก็ตาม นี่มันคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อ AI ไปแบบพลิกฝ่ามือเลยนะครับ ถ้าจะให้สรุปแบบสั้นๆ ให้จำง่ายๆเลยนะครับ Gemini เนี่ยมีไว้เพื่อคุยกับ AI ส่วน Opal เนี่ยมีไว้เพื่อควบคุม AI ครับ เหมือนเรามีไวยากรณ์มาคุมวงออร์เคสตรานั่นแหละครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ลองจินตนาการภาพตามดูสิครับว่า ถ้าในอนาคตอันใกล้นี้ ทุกคนสามารถสร้างแอป AI ของตัวเองได้ เหมือนกับที่วันนี้เราสร้างเอกสาร Word หรือสไลด์ PowerPoint โลกเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นเรื่องที่ทั้งน่าคิดและน่าตื่นเต้นสุดๆ ไปเลย ใช่ไหมครับ